สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมกุหลาบ โอ้ เดี๋ยว มันเป็นตอนมืดแล้วนะคะ เป็นตอนมืดละ จริงๆมันสวยมากเลย นี่ หอมอ่อนๆ เป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ ถ้าออกดอกใหม่ๆ ตูมๆมันจะออกโทนส้ม เสร็จแล้วมันก็จะเหลืองอ่อนออกมาเรื่อยๆ วันนี้เล็กจะมาแชร์วิธีการดูแลกุหลาบ ทำยังไงปลูกแบบอินทรีย์ที่ไม่ต้องแบบว่าฉีดยาไล่แมลง ในบางครั้งนะคะ แมลงจะมากินใบกุหลาบเกลี้ยงเลย เคยปลูกแบบโอ้ตายละอันนี้มันหักโดนชน โดนชนดูสิ สวยมาก อันนี้เรดบาคาร่านะคะ เป็นกุหลาบตัดดอก บานนานบานทน บางทีเกือบ2 สัปดาห์ เนาะ ทนมากค่ะ ยิ่งปลูกแบบอินทรีย์นะ ทนมากแบบเหมือนกำมะหยี่เลยทุกคนสวยมาก เนี่ย เนี่ย เหมือนความจริง วิธีการของเล็กก็คือดีใจมากที่พบเจอตัวนี้ เพราะว่าเป็นคนที่รักกุหลาบมาก ก่อนหน้านี้ต้นสีพีชนะ โดนกินเกลี้ยงเลยค่ะ วิธีการของเล็กคือใช้ตัวนี้ อีเอ็ม ค่ะทุกคน เล็กเคยใช้ อีเอ็ม มาหลายยี่ห้อนะ แต่ประทับใจตัวนี้มากๆ เพราะตัวนี้รดผักรดกุหลาบฉีดนะคะ ฉีด สัปดาห์ละ1 ครั้ง คือมันป้องกันแมลงได้ ผักเล็กนะ ปกติแมลงจะรุมกินแบบใบพรุนหมดเลย แต่อันนี้ฉีดตัวนี้นะคะ จริงๆ อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงประทับใจมาก ชอบยี่ห้อนี้สุด ตั้งแต่ใช้มานะ ชอบสุด นี่ ใส่1ฝา 1ฝา น้ำ1ฟอกกี้ฉีดไปแล้ว เล็กฉีดไปแล้วนะคะ อย่าฉีดเยอะนะทุกคน ฉีดแบบใส่1ฝาเจือจางเขย่าแล้วก็ฉีด 3-5 วันฉีดทีหนึ่ง รับรองว่าพวกกุหลาบผักต่างๆ อะไรก็ตามถั่วฝักยาวแตงรบกวนนะ เอาไปใช้แล้วค่ะ คือเห็นผลจริง อันนี้มาแชร์ สวยมาก สวยมาก ขออภัยในแสง เดี๋ยวจะมาถ่ายแบบตอนกลางวันให้เห็นนะ มันสวย นี่ตรงนี้ยิ่งสวยเลย เนี่ย หอมมากค่ะ โอเค เล็กมาแชร์แล้วนะ ดีจริง ดีจริงค่ะทุกคน ลองเอาไปใช้ดูสาวกกุหลาบหรือใครที่ปลูก ผักกินใบอ่ะ ได้ผลจริง ผักเล็กสวยมาก โอเค มีแต่ใช้คำว่าดีมากเปลืองมากเลย เพราะมันดีจริงๆ เพราะมันดีจริงๆ ไม่ต้องมาซื้อกับเล็กนะ ไปหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ในเน็ตก็มี โอเค แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า